ยู yes I
ชี้ โยชิครับ
อะไรเหรอ
โยชิลูก ทำอะไรอยู่อ่ะ
เล่นเกมอยู่
เล่นเกมหนูทำกันบ้านหรือยังวันนี้ วันนี้หนูเล่นนานเท่าไหร่แล้วครับ
เดี๋ยวค่อยทำกันบ้านก็ได้
ไม่ได้ลูก เดี๋ยวกันบ้านไม่เสร็จนะพรุ่งนี้ต้องส่งคุณครูนะครับ
ไม่รักแม่แล้ว
อะไรแม่ให้หนูเลิกเล่นเกมเองนะ
ไม่ ไม่ยอมไม่ยอมหยุดเล่น ไม่ยอมจะหยุดเล่น
ทำไมล่ะลูก ทำกันบ้านก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีส่งคุณครูนะ เราค่อยกลับมาเล่นต่อก็ได้
ทำกำเล่นก่อนค่อยทำกำบ้านก็ได้
ทำไมล่ะ ไปเถอะลูกไปไปเล่นกันเดี๋ยวแม่สอนกันบ้านนะ
ไม่รักแม่แล้วไปเลยไปไหนไปจะไปไหนก็ไป
โยชิ
ไปไปเลย
อืม งั้นหนูเล่นไปก่อนนะ
คันนี้เลยสิพังแซง เร็วๆสิแซงแล้ว แซงสิ แซงสิ
โยชิ หนูทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็เล่นเกมไง
เห็นคุณแม่เห็นว่าหนูเล่นเกมอยู่แล้วหนูทำกันบ้านหรือยังครับ
เล่นก่อนก็ได้แล้วค่อยทำ
แต่พรุ่งนี้หนูต้องส่งกันบ้านแล้วนะลูก
บอกแล้วไงว่าเล่นก่อนแล้วค่อยทำ
แล้วพรุ่งนี้หนูจะเอากันบ้านที่ไหนส่งคุณครูครับ หืม หน้าที่หนูทำเรียบร้อยยังครับ
ยัง
หืม งั้นแม่ว่าหนูวางมือถือก่อนดีไหมครับ
ไม่ โยโยชิไม่รักแม่เราจะไปไหนก็ไป
อืม ทำไมหนูพูดอย่างนี้กับแม่ล่ะลูก ฮะ ไหนเรามาคุยกันก่อนมา เรามาคุยกันก่อนเลย หนูไม่เคยพูดแบบนี้กับแม่นี่ใช่ไหม แม่ว่าหนูปิดมือถือก่อนดีไหม
ไม่
หืม
ไม่ยอม
แน่ใจนะ ชี้ ชี้ลูก
อะไร
หนูไม่เคยพูดแบบนั้นกับแม่นะ ทำไมวันนี้หนูพูดแบบนั้นกับแม่
ก็โยชิอยากเล่นเกมนี่นา
ฮะ ทำไมเกมมันเล่นแล้วมันเป็นยังไงลูก หนูถึงอยากเล่นมัน
มาสนุก
หืม มันสนุกเหรอ เอางี้ดีกว่าไหมพี่ชี แม่ก็อยากเล่นด้วย แม่ก็อยากรู้ว่าเกมมันสนุกยังไงอะลูก ครั้งหน้าเอาอย่างนี้ไหม หนูทำกันบ้านก่อน แล้วครั้งหน้าแม่เล่นเกมพร้อมกับหนูเลยดีไหม
ดีค่ะ
แข่งกับหนูด้วยดีไหม
ดี
ดีไหม
ดี
นะสนใจไหม
สนใจ
อ่า ถ้าหนูสนใจเอาอย่างนี้ไหม วันนี้หนูต้องทำหน้าที่ก่อน ว่าพรุ่งนี้หนูไม่ได้ส่งกันบ้านหนูจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็จะโดนคุณครูว่า
อ้าวแล้วหนูอยากโดนคุณครูว่าที่โรงเรียนไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เนาะนั้นคุณแม่ว่าหนูอะเอามือถือส่งให้คุณแม่ก่อนดีไหม พอแค่นี้ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวถ้าเราอะ เล่นอ่ะเราเราทำการบ้านเสร็จเนาะเราค่อยมาเล่นพร้อมกันแม่ก็อยากรู้เหมือนกันสนุกยังไงให้หนูสอนแม่เลยดีไหมครับโอเคเนาะนั้นหนูปิดเองหนูปิดก่อนแล้วหนูคืนคุณแม่เนาะ
โอเค
แล้วเราไปทำการบ้านกันดีกว่า เนาะแล้วครั้งหน้านะลูกมาเข้ามาให้แม่กอดมาให้แม่กอดครั้งหน้าหนูอย่าพูดกับแม่แบบนี้อีกรู้ไหมแม่เสียใจเข้าใจไหมครับ หนูรักโทรศัพท์มากกว่าคุณแม่ไหมครับ ไม่เนาะใช่ไหมหนูรักแม่ใช่ไหมอย่าพูดแบบนี้อีกรู้ไหมครับหนูเป็นเด็กดีแม่รู้หนูห้ามพูดแบบนี้นะ เข้าใจไหมครับมากอดกันไปแล้วเดี๋ยวเราทำการบ้านก่อนเราต้องทำหน้าที่ของเราให้เสร็จก่อนโอเคไหม ไปไปกันเถอะไปไปทำการบ้านกันไป อ่ะคุณแม่ถือมือถือไปด้วยเนาะไป มา ไปทำการบ้านกันนะ จากละครสมมุติเมื่อสักครู่นะคะสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านได้เรียนรู้ก็คือลูกเนี่ยค่ะมักจะมีปฏิกิริยาที่แบบว่าก้าวร้าวเวลาที่เราไปห้ามปรามในบางสิ่งถูกไหมคะแต่ว่า คุณพ่อคุณแม่ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะการที่ลูกๆเราเนี่ยมีปฏิกิริยาก้าวร้าวเนี่ยเป็นปฏิกิริยาทางธรรมชาติของร่างกายค่ะเพราะว่าขนาดตัวเราซึ่งเป็นผู้ใหญ่เนาะคะบางครั้งเนี่ยยังควบคุมอารมณ์ของเราไม่ได้เลยเนาะเวลาโกรธค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้องเข้าใจนิดนึงว่า เรื่องของการพัฒนาเรื่องสมองส่วนหน้าของเด็กอ่ะยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่ค่ะดังนั้นการควบคุมอารมณ์ของเขาอ่ะจะค่อนข้างยากลำบากนิดนึงดังนั้นนะคะถ้าหากเกิดเหตุการณ์อย่างละครสั้นเมื่อกี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ควรที่จะต้องทำความเข้าใจเด็กก่อนอันดับแรกไม่ควรใช้อารมณ์หุนหันพลันแล่นตอบกลับไปใช้คำศัพท์ที่หยาบคายหรือการพูดจาว่าไม่รักเขาไม่สนใจเขาฉันเกลียดคุณแล้วฉันจะทิ้งคุณนะอันนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะแต่กลับกลายเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องเดินเข้าไปค่อยๆบอกเขาว่าอารมณ์เหล่านั้นคือไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องและมีเหตุผลว่าเพราะอะไรค่ะแล้วก็ค่อยๆเหมือนกับหากิมมิคหรือนิทานมาบอกว่าทำอย่างนี้ก่อนดีไหมทำอย่างนั้นก่อนดีไหมถ้าคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทำได้แบบนี้นะคะคุณแม่เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องมีเจ้าตัวน้อยที่ดีค่ะที่ไม่ได้เป็นปีศาจน้อยๆของคุณพ่อคุณแม่อีกแน่นอนค่ะยังไงก็คุณแม่ก็เป็นคุณแม่คนนึงนะคะขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ผ่านอุปสรรคกับปัญหาของเด็กเกี้ยวกราดหรือก้าวร้าวไปได้นะคะนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับลูกก้าวร้าวแบบนี้เนาะก็มาทิ้งแชร์คอมเมนต์กันด้านล่างได้ค่ะมาแชร์เรื่องราวของตัวเองเนาะถ้าหากคุณแม่แม่ลี่รู้หรือมีเทคนิคอะไรเงี้ยแม่ลี่ก็จะแชร์กลับไปค่ะหรือเพื่อนๆคนไหนอยากแชร์ให้เพื่อนๆในคอมเมนต์ก็มา leave comment ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เนาะยังไง
กดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ใช่แล้วไปก่อนเนาะวันนี้ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยบอก